โอเคครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox Map TSUNAMI Waves Survival นะครับผมใช่ Map TSUNAMI Waves Survival นะครับผมใช่ เป็น map ที่ค่อนข้างสนุกดีนะครับ เล่นได้เพลินๆดีนะฮะผมไปเจอมาผ่านๆนะครับ ก็เลยลองเล่นดูตาหนึ่งปรากฏว่าค่อนข้างที่จะมันก็เลยอัดมาให้น้องๆลองเล่นดูนะครับ ลองดูว่ามันจะสนุกหรือเปล่านะครับ ถ้างั้นก็มาเริ่มกันเลยนะจ๊ะ โอเคสึนามิกำลังจะมาแล้วทุกคนเห็นปะนั่นน่ะไกลๆเลยนะฮะ เราจะต้องรีบปีนลูกบอลขึ้นไปข้างบนนะฮะ แล้วซึ่งแมปนี้เหมือนเขาจะใจดีให้ลูกโป่งเรามาทุกคนด้วยนะ พวกเราทุกคนมีลูกโป่งเพราะงั้นก็เลยทำให้กระโดดขึ้นไปง่ายหน่อยนะครับผมอ้าวเบคอน <laughs> ผมอุตส่าห์บอกว่าเกมใจดีให้ลูกโป่งเรามาเพราะงั้นดีหน่อยเพราะผมผมพูดผมหลังๆจากผมพูดเสร็จเบคอนตกลงไปตายเลยอ่ะไม่นะฮึบฮึบอุ้ยทำไมคลื่นมันสูงจังเลยทุกคน มันสูงมาก โอเคโอเคโอเคผมขึ้นมาละ ขึ้นมาจุดสูงสุดละถ้าขึ้นมาจุดสูงสุดขนาดนี้แล้วยังตายผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะเฮ้ยหรือว่าตายวะตายปะเนี่ยทำไมมันดูทำไมมันดูน่ากลัวอ๋อฮะโอเคโอเครอดอยู่นะครับ <laughs> ฝั่งตรงข้ามมีเบคอนอีกคนนึงสวัสดีเพื่อนเรารอดกันสองคนเป็นไงไฮไฮเฮ้ยเฮ้ยอย่าเผลอวิ่งตกนะเฮ้ยเพื่อนเย้สวัสดีรอดสองคนเองเหรอเนี่ยอ้าวตายอยู่ดีโอเคปีนอย่างนั้นเหรอเราจะต้องปีนขึ้นไปนะครับดูดูนั่นคืออะไรนั่นคืออะไรนั่นคือสึนามินะครับอย่ามองเป็นอย่างอื่นนะมันเหมือนชั้นขนมชั้นอยู่เหมือนกันนะเอาจริงๆ <laughs> แต่มันไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่ขนมชั้นแต่มันคือสึนามินะฮะแล้วมันกำลังไหลมาเรื่อยๆนะฮะแล้วมันสูงมากด้วยนะเราต้องปีนอย่างไวเลยเพราะถ้าเราปีนไม่ไวแล้วก็เราจะตกลงไปตายไม่ใช่ตกลงไปตายหรอกโดนคลื่นซัดตายเนี่ยอย่างเบคอนเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขาจะรอดไหมเบคอนที่อยู่ที่ผมเอาเมาส์ชี้ทุกคนคิดว่าเขาจะรอดไหม <laughs> ขึ้นมาละอุ้ยรอดว่ะเบคอนรอดเดี๋ยวดูสิอุ้ยยังมีอีกหลายคลื่นเบคอนรีบขึ้นมาเร็วโอ้ยผมน่าจะรอดอยู่เพราะว่าผมปีนมาไวมากแต่เบคอนผมไม่รู้นะฮะเหลืออีกคลื่นหนึ่งเบคอนตามฉันมาขนาดฉันเองยังมองหมิ่นๆเลยไม่รู้เหมือนกันว่าฉันจะรอดหรือเปล่าฮึบโอเคตอนนี้เราอยู่บนจุดสูงสุดแล้วฮะน่าจะรอดนะคิดว่าเบคอนรอดไหมเบคอนเบคอนไม่รอดแค่เสี้ยวนิดเดียวเองเบคอนไม่นะเจ้าเบคอน